เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ก็คลิปนี้นี่สิมาใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเหนียวกข6ก็แหละ ไอ้ที่ผมตัดใบนั่นแหละพี่น้อง ก็นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นข้าว ไอ้ที่กลมก็กลมไอ้ที่กำลังเริ่มกลมก็มีนี่พี่น้องอันนี้ก็กำลังนี่แต่บ่ทันได้กลมหลาย แต่อันนี้กลมแล้วนี่ต้นนี้คือกลมแล้วนี่ ก็คือ ถามว่ามันกลมหมดบ่ มันก็กลมบ่ทันได้ 100% ดอกพี่น้อง แต่ว่าผมก็ต้องใส่ เพราะว่าหยังวะติ ก็เพราะว่าถ้ารอให้มันเต็ม 100% ในทุกต้นนะพี่น้อง ข้าวไอ้ทางหิมข้างหน้านะมันสิออกก่อนเพราะว่าข้าวหิมข้างหน้านะส่วนมากมันสิกลมก่อนแม่นบ่ นี่ คือจังแถวนี้แถวกลางๆ แถวนี้มันก็บ่ทันได้กลม บ่ทันได้กลมปานใดแต่มันก็พอใช้ได้อยู่นี่ ก็เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ว่าไอ้ข้าวนี่ เราควรจะใช้เว้ยพูดผิด <laughs> ลิ้นแข็งพี่น้อง ว่าเราควรจะใส่ช่วงไหนอะเนาะ ก็เบิ่งสังเกตต้นข้าวเฮานั่นแหละพี่น้อง วันนี้ก็วันที่9ไอ้ตุลาแล้วนี่ผมก็หากระใส่นี่พี่น้อง ก็ต้นข้าวก็เบิ่งเอานี่อันนี้ผมปล่อยน้ำออกแล้วนี่พี่น้อง ต้นข้าวก็บักใหญ่หนึ่ง บ่น้อยเด้นี่ ก็คือพี่น้อง ไอ้ที่ผมไป ใส่ปุ๋ยนี่ คือ ไอ้ปีนี้ผมใส่สูตรนี่พี่น้อง ไอ้18 88ผสมกับไอ้ยูเรีย4600พี่น้อง ถามว่าผมผสมเท่าไหร่วะติ คือ ผมสิผสมแบบนี้พี่น้อง ไอ้อันนี้แหละ ฝาอันนี้ผสมใส่ถังนู่น ก็คือนี่ผมสิเบิ่งต้นข้าวเป็นหลักพี่น้อง คือผมสิบ่ผสมเป๊ะเด้ผมสิมาผสมหน้างานเอา ก็คือหม่องใดที่ต้นข้าวมันเหลืองนี่ผมก็ สิใส่ยูเรียหลายแหน่จักหน่อยก็ใส่ไปสัก2 1แต่ถ้าหม่องใดที่มันเขียวอยู่คือจังแบบนี้ มันเขียวมันสูงอยู่แบบนี้ผมก็บ่ใส่ยูเรียพี่น้องผมก็สิใส่ไอ้18 88เพียวๆเลยผมก็บ่ผสม นี่เห็นบ่ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วผมปล่อยแล้วผมปล่อยเมื่อวานนี่พี่น้อง แต่มันก็ชื้นๆแฉะๆพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันหลายพี่น้อง ก็คือก่อนที่ผมสิใส่ปุ๋ยนี่ผมก็สิปิดคันนาไว้บาดนี้ บ่เพื่อบ่ให้ปุ๋ยมัน ไหลหนีนั่นแหละ กะ นี่แหละพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ถามมาบอกว่าพี่ไอ เดือนตุลานี่ใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ได้ไหม ใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ได้บ่ทันบ่ กะทันพี่น้องถ้าเขาพี่น้องหากะเริ่มกลมกะยังทันพี่น้อง ไม่มีคำว่าสายพี่น้อง ไม่มีคำว่าสายถ้าข้าวเพิ่งเริ่มกลมนะ แต่ถ้าข้าวนี่ มันเริ่ม จะแตกแล้วใกล้สิถอดรวงแล้วอันนั้นคือสายไปแล้ว แล้วก็มีไอ้คำถามพี่น้องก็ถามมาบอกว่าไอ้พี่ไอ้ ถ้าข้าวนี่มันเป็น เขาเรียกว่าตั้งท้องอ่อนๆนะพี่น้องตั้งท้องอ่อนก็คือมันเริ่มมีเมล็ดแบบกำลังหาก็เริ่มมีเมล็ดนะพี่น้อง ถามว่าใส่ได้บ่ คือมันเริ่มมีเมล็ดประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนึงน่ะเวลาเราพาเบิ่งน่ะ ถามว่ามันใส่ปุ๋ยรับรวงได้บ่แบบนั้น ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่หลาย เพราะว่าถ้าใส่หลายแล้วนี่มันย่านมันโพดนะ เพราะว่ามัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันกินปุ๋ยบ่ทันนะพี่น้องมันสิโพดปุ๋ย มันสิเฮ็ดให้มันเฟือใบน่ะเพราะว่าเมื่อมันกินปุ๋ยไม่หมดนี่ข้าวมันยังเขียวอยู่แต่ว่ามันออกรวงนี่ มันสิย่านมันล่มพี่น้องย่านมันล่มพร้อมมันสิหนักใบมันสิเขียวมันปุ๋ยมันตกค้างนะพี่น้อง แล้วก็มันจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุถ้าเราใส่เยอะนะ แบบนั้นนะถ้าที่ใส่ให้ใส่บางๆพี่น้องอย่าใส่หลายสำหรับคนที่อยากใส่นะ แต่ถ้าไอ้ช่วงไอ้ที่เหมาะที่สุดก็คือไอ้ ช่วงที่ยังไม่มีเมล็ดนะพี่น้องยังไม่มีเมล็ดแต่ว่าต้นกลมช่วงนั้นที่สิเหมาะที่สุดแล้ว แต่ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะเนาะ แต่สำหรับผมนี่คือประมาณสัก 80-90% นี่ผมก็ใส่แล้วพี่น้อง กลมสัก 80-90% ผมก็ใส่แล้ว ก็คือจังแบบนี้นี่เห็นบ่ นี่แบบนี้น่ะมันต้นมันเป็นแบบนี้นี่มันจะมีรวงอ่อนๆแล้วนะนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแกะให้เบิ่งก่อน อันนี้มันเป็นหิมคะน้าพี่น้อง หิมคะน้า นี่ เห็นบ่ นี่มันเริ่มมีรวงอ่อนๆเล็กๆแล้ว เพราะว่ามันบ่พร้อมกันนะพี่น้อง มันมีรวงอ่อนๆเล็กๆแล้วแถวหิมคะน้านี่ เพราะว่าถ้าผมสิทาให้มันเต็ม 100% ก็ให้มันกลม 100% ทั้งหน้ากับหิมหน้ามันก็สิออกห่วงก่อนนะผมก็เลยจำเป็นต้องใส่สัก 80-90% ผมก็ใส่แล้วพี่น้องเพื่อให้มันได้กินปุ๋ยแบบพร้อมๆกันนะพี่น้อง อาจจะได้กินปุ๋ยน้อยบ้างมากบ้างแต่ยังไงก็ได้กินทุกต้นอะไรประมาณนั้นนะแต่ถ้าเฮาถ่าให้มันเต็ม 100% นี่ ข้าวไอ้ข้างคันนานี่พี่น้อง แล้วก็ข้าวตรงไหนที่มันดีๆสูงๆน่ะ แบบนั้นนะมันสิโพดปุ๋ยโพดพี่น้อง เพราะว่ามันกินปุ๋ยช้าไงพี่น้อง ก็พี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงไม่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง แต่ถ้าใส่ก็อยากให้ใส่ทั้งสามโตเด้อพี่น้องเด้อ ทั้ง NPK เลย ส่วนจะตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็พี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้อง เบิ่งนาเฮานี่แหละเป็นหลัก อย่าไปเบิ่งนาคนอื่นพี่น้อง คือจั่งของผมนี่ มันเขียวอยู่หม่องใดมันเขียวผมก็บ่ใส่พี่น้องหม่องใดมันเหลืองๆผมก็ใส่ปุ๋ยหลายแหน่จักหน่อย ผมบ่ล็อกสเปคพี่น้อง กะ 8 ไร่นี่ ของผม 8 ไร่นะนี่ ผมสิใส่ประมาณนี้แหละ สองกระสอบแค่นี้แหละพี่น้อง เพราะว่าคือพื้นฐานนี่ต้นข้าวของผมมันต้นมันใหญ่อยู่แล้ว ต้นมันใหญ่อยู่แล้ว กะถ้าแม่นใส่ปุ๋ยรับรวงไปกะใหญ่ ถ้าสำหรับผู้ใดที่บ่อยากใส่ปุ๋ยรับรวงก็ได้อยู่พี่น้อง อยากประหยัดต้นทุนก็ได้ เบิ่งต้นทุน ดูต้นทุน ดูความคุ้มค่านะพี่น้อง เบิ่งความคุ้มค่า เบิ่งว่าเฮาขาดทุนบ่ สิได้กำไรบ่ พิจารณาดูตรงนี้นะพี่น้อง บ่แม่นไอ้เฮ็ดนานี่อยากได้แต่ฮวงข้าวใหญ่อย่างเดียว แต่ว่าบ่เบิ่งต้นทุนเจ้าของนะพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมพูดน่ะ คลิปที่ผ่านมาบอกว่า ใส่ปุ๋ยเยอะได้ข้าวเยอะแต่ขาดทุน กับใส่ปุ๋ยน้อยได้ข้าวน้อยแต่ได้กำไร กับพี่น้องก็พิจารณาเอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็สิไปใส่ปุ๋ยล่ะ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามาผู้เดียว <laughs> บ่มีคนจับกล้องอะเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆแหละพี่น้อง ว่าผลงานไอ้ทำนาปีนี้นี่มันเป็นผลงานยังไง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนมันออกฮวงพร้อมพี่น้อง โอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ